สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนทำลูกบอลคริสต์มาสกันนะครับ ในแบบง่ายๆเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเลือกวงกลมก่อนเลย ตัวนี้ หรือตัว L นะครับ กดชิปค้างไว้แล้วลากให้เป็นวงกลมนะครับ แต่ถ้าเราไม่กดชิปค้างเนี่ย มันก็จะเป็นวงรีบ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกดชิปค้าง เสร็จแล้ว วาดสี่เหลี่ยมด้านบนเราก็เลื่อน ใช้เป็นลูกศรสีดำนะครับ มันจะเลื่อน จับ layer เลื่อนได้ ถ้าเราวางไม่ตรง center เนี่ย เราเลือกสอง layer นี้ เสร็จแล้วเลือกตรง Arrange นะครับ กดปุ่มนี้ Horizon Arrange Center มันก็จะไปอยู่ Center แล้วก็รวมให้เป็น layer เดียวกัน จากนั้นกดตัวอักษรสีขาวแล้วก็เลือกจุดสองจุดนี้นะครับ เรากดจุดแรกแล้วกดชิปนะครับ เลือกจุดที่สอง เสร็จแล้วเราก็ดึงให้มันเป็นโค้งแบบนี้ โอเค เราก็จะได้ลูกบอลมาแล้ว หลังจากนั้นเดี๋ยวเราทำจุกด้านบน วาดสี่เหลี่ยม ประมาณนี้แล้วกัน เปลี่ยนสีก่อน เอาสีอะไรดี สีเหลือง แล้วงั้นจากนั้นเราเลือก layer นี้เสร็จเลือกเอฟเฟกต์นะครับเราก็เลือก Art Upper นะครับ ใส่ไปเท่าไหร่ดี สิบเจ็ด แล้วกัน กดโอเค เลือก layer เข้า Object Expand นะครับ เราก็จะได้แหละ จากนั้นเดี๋ยวเราวาดสี่เหลี่ยมเป็นผ้า ประมาณนี้ สามอัน แล้วก็ แล้วเราก็จะ Copy จากอันแรกนะครับ กด Alternate ค้างนะครับมันจะขึ้นลูกศรสีดำกับสีขาวแล้วก็เราดึงมาเลย หนึ่งอันเอาไว้ด้านขวา อีกอันไว้ตรงกลาง แล้วก็ดึงไว้ตรงกลางแบบนี้ เลือกสี่ layer นี้ ลากคลุมรวมเป็น layer เดียวกันโดยตัวนี้นะครับ กดซูมเข้าไปหน่อย กดตัว A คลิกที่ layer เสร็จเราเลือกจุดตรงนี้กับจุดนี้กด Shift นะครับ ก็ค่อยดึงให้เป็นโค้งด้านล่างเช่นกัน แบบนี้เรียบร้อยแล้ว อ๋อ เดี๋ยวด้านบนอีกเลือกตัวนี้จุดหนึ่งกดชิปค้างเลือกอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ จากนั้นเราก็เอามาใส่ด้านบน เป็นไง แบบนี้เราได้ลูกบอลคริสต์มาสแล้ว ย่อให้เล็กหน่อย แต่คราวนี้เราจะใส่สีเงาให้ลูกบอลนะครับ โดยเลือกที่ลูกบอล layer ลูกบอลเสร็จ เข้า กดตัว U เลือก Mask to นะครับ กดไป เราติ๊กที่ตรงกลางหนึ่งเส้น ด้านบน หนึ่งเส้น ด้านล่างหนึ่งเส้น ด้านบนอีกเส้นแล้วกันตรงนี้ อีกหนึ่งเส้น เป็นสี่เส้นนะครับ ส่วนด้านขวา หนึ่งเส้น ด้านซ้ายหนึ่งเส้น ประมาณนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราเอาจุกตรงนี้เลื่อนไปก่อน กดตัว A นะครับ กดตัวนี้ก็ได้ ผมมาก่อนตัว A แล้วก็เป็นตัว Q นี่นะครับ เป็น Lasso Tool เราก็เลือก Selection ตามผมเลยนะปึ๊บแบบนี้เลย แล้วก็วน เราจะเลือกจุด ด้านนอกทั้งหมดแล้วก็จุดตัวนี้นะครับ คราวนี้เราเปลี่ยนสี ให้สีมันเข้มขึ้นกว่าสีแดงตัวนี้ แล้วก็สีแดงใช่ไหม ให้มันเข้มขึ้นประมาณนี้แล้วกัน กดเข้าไป ส่วนนี้เราจะเติมเงานะครับ เงาเราเลือกจุดนี้ ชิปแล้วกดจุดนี้นะครับ เปลี่ยนสี สีแดงเหมือนเดิมนะ ก็เลือกไปอยู่ประมาณ ตรงนี้แล้วกัน กดโอเค โอเคเนี่ย เราก็ได้ลูกบอลคริสต์มาสแล้ว คราวนี้เราเอาจุกด้านบนเนี่ยมาปิดไว้ จุกด้านบนเราเป็นเปลี่ยนเป็นสีทองแล้วกันนะครับ เราสร้างสี่เหลี่ยมมาก่อน เราเลือกสีที่เราต้องการก่อนนะ ประมาณสามสี ไปตรงสีเหลือง ตรงนี้หน่อยนึง เราก็เลือกเก็บไว้ก่อนนะ อันนี้คือเป็นขอบด้านข้างสามสีนะครับ ผมลองเลือกก่อน นี้หนึ่งสี แล้วก็กดบวกตรงนี้นะครับ โอเค มันจะขึ้นมาอยู่ตรงจุดนี้ แล้วสีที่สอง ประมาณนี้ โอเค บวก สีสองก็อยู่นี่ คราวนี้สีที่สาม ประมาณนี้ กดบวกแล้วก็โอเค คราวนี้มันจะมาสามสีแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้เราไม่เอาละ เราเลือกที่ layer layer ตรงนี้ เสร็จ gradient เนี่ย เราก็เลือกเป็น ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลากสีที่เรา เก็บเอาไว้ทั้งสามสีลงมา อยู่ด้านขวาหนึ่งสี ด้านขวา สีที่เข้มที่สุดอยู่ด้านขวาและซ้ายนะครับ ส่วนสีที่รองลงมาให้อยู่ด้านข้างๆแบบนี้ เลือกให้ดู ส่วนสีที่อ่อนที่สุดอยู่ตรงกลาง นี่เราก็จะเป็นอย่างนี้แล้ว หลังจากนั้นเรากดตัว G นะครับ เพื่อถังสี เราอาจจะ เลื่อนให้มันอยู่ริมๆอย่างนี้หน่อยก็ได้ ประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนประมาณนี้นะครับ โอเค เท่านี้ก็เสร็จแล้ว เห็นไหม อ๋อ เดี๋ยวเราลืมห่วงด้านบน สร้างเหมือนเดิมครับง่ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้ ประมาณนี้เราก็เลือก เราก็กดลูกศรสีขาวนะครับ คลิกตรงจุดนี้กดชิปนะครับ จุดนี้เราก็ลากให้มันมารวมกัน จากนั้นนะเราปิด แล้วก็สลับตรงนี้จะเป็นสีเราไม่เอาเราจะเอาสีขอบมัน เลือกตรงสโตรก ใส่ไปเท่าไหร่ดีสิบห้า เปลี่ยนสีหน่อยใส่สีก่อน สีสโตรกสิบห้าประมาณนี้ ได้ไหม จับไปอยู่ข้างหลังโดยการคลิกขวาเลือกตัวนี้แล้วก็ send to back นะครับมันก็จะไปอยู่ด้านหลังแล้ว มาเราก็ได้แล้ว กด Object Expand นะครับ กดโอเคมันจะเป็นเราสามารถใส่สีตรงนี้ได้คราวนี้เราเลือก layer ตรงตัวนี้นะครับ กด I เพื่อจุ่มสี เพื่อจุ่มสีตัวนี้นะแบบว่ามันก็จะมีเงาละ เราลง แล้วเราเปลี่ยน จากที่ เป็นตัวนี้เราเลือกตัวกลางให้เป็นแบบ ไล่กลายเดียนเป็นวงกลมนะครับ กดไปเลือกก่อนแล้วก็กด ปึ๊บมากดตัว G โอเคมันก็จะประมาณนี้ เป็นไงเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเดี๋ยวเราเติมเงา ด้านล่าง ให้ลูกบอลนะครับ ไม่ยากมากกด เลือกวงกลม เป็นสีดำนะครับสีแรก ส่วนวงกลมที่สอง เปลี่ยนเป็นสีขาว เอาสีขาวไว้อยู่ด้านล่างคลิกขวาแล้วก็เลือกไปด้านล่างเป็น to back เลือกให้มันเป็น center นะครับ เลือกสอง layer เสร็จแล้วก็ Object นะครับ Blend ก็ Mask นะครับโอเคมันก็จะได้แล้วคราวนี้เรากด double click ที่เส้นขอบนอกนะครับ มันมีสองเส้นครับเราก็เลือกขอบนอกเสร็จ เดี๋ยวเราเข้า เปลี่ยน opacity นะครับกดตัวนี้นะแล้วก็ opacity เนี่ยปรับเป็นศูนย์เลย เราก็จะได้เงาแล้ว กลับไป layer ก่อน เห็นไหมครับ ดังนั้นเลือกทั้งสองเลือก ทั้งหมดใช่ไหม เปลี่ยนตรงนี้เป็น multiply นะครับ แล้วก็ลด opacity เหลือสักยี่สิบห้า เดี๋ยวเราลองมาดูนี่เห็นปะ แต่วงด้านในเนี่ยมันใหญ่ไปใช่ไหมเราก็ double click ย่อให้มันเล็กลง กดตรงนี้ให้กลับไป layer เดิม คราวนี้เราก็ ย่อ ยืด ย่อยืดนะครับ วางไว้ใต้ลูกบอล เป็นไงครับ แค่นี้เสร็จแล้ว โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเอาไปปรับใช้หรือใครมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมสามารถบอกได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ